สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพระไม่รู้ที่พระทั่วไปนะคะ พระองค์ละ200 บาทนะคะ สนใจองค์ไหนก็สอบถามที่เบอร์ 0809314441 กันได้นะคะ พระองค์แรกเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อใบลานนะคะ เป็นดำๆ เป็นองค์ดำดำๆนะคะ รัศมีรอบแล้วก็มี ปิดทองที่องค์พระนะคะ ฐานก็จะเป็น สี่เหลี่ยมเล็กๆๆๆ2ชั้นนะคะ 200 บาทรวมส่งค่ะ พระคำข้าวนะคะ วัดท่าซุงนะคะ200 บาทเหมือนกันค่ะ ที่3เป็นวัดพระสมเด็จวัดเกศชโยนะคะ อันนี้จะลาย คล้ายๆลายกระเบื้องเนาะ มีบิ่นตรงฐานนิดนึง แล้วก็ รอยแตกตรง นี้ครับ ตรงใบหูนะคะ เก่าๆเลยค่ะ 200 บาท ที่4เป็นพระสมเด็จ5ชั้นนะคะ องค์นี้ก็จะ พระขัดมานะคะ 200 บาทเหมือนกันค่ะ ราคาย่อมเยาก็ต้องช่องนี้เลยนะคะ พระองค์ที่5เป็นพระสมเด็จพระสังกัจจายนะคะ พระสังกัจจายเนาะ เนื้อผงนะคะไขขึ้นเต็มองค์นะคะ ที่6เป็น พระหลวงพ่อกวยนะคะ พระสมเด็จ ด้านหลังเป็นพระศิวลีนะคะ ที่7เป็นอันนี้พระเนื้อดินนะคะ ก็จะมีคราบสนิมเกาะตามซอก ก็ลายก็จะออกเก่าๆหน่อยนะคะ อาจจะไม่ชัด ซุ้มอะไรเงี้ยไม่ค่อยชัดนะคะ200 บาทค่ะ เก่า เก่าๆเลยค่ะ องค์ที่8เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะคะ พิมพ์6ชั้น อันนี้ก็เป็นพระขัดอีกองค์หนึ่งนะคะ เก็บขอบ ค่ะ200 บาทค่ะ ถ้าชอบก็สอบถามได้นะคะ พระสมเด็จนะคะ องค์ที่9พระสมเด็จวัดเกตนะคะ พิมพ์6ชั้น อันนี้ชัดสวยค่ะ องค์ที่10ของวันนี้นะคะ ปิดท้ายที่ พระสมเด็จ อันนี้จุดข้างนะคะ องค์เล็กๆ200เหมือนกันค่ะ องค์นี้ ก็จะมีบิ่นที่มุมนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมก็สวยอยู่นะคะ200 บาทค่ะรวมส่ง ค่ะชอบองค์ไหนก็สอบถามที่เบอร์ 0809314441 กันได้นะคะ EP นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ